สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำสูตรหน่วยล่างสองสูตร ชนตัวเดียว เอามาฝากท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางต่อไปนะครับ เอาละครับตามธรรมเนียม เราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ หน่วยล่างสองสูตรชนตัวเดียวนะครับ เรามาดูสูตรที่หนึ่งนะครับคำนวณยังไงนะครับสูตรที่หนึ่ง ใช้หลักหมื่นสามครั้งบวกหลักพันหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยสองครั้ง บวกหลักสิบสองครั้ง บวก หลักสิบหมุนครั้งที่หนึ่งสองครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็บวกเจ็ดคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวกสองบวกสองนะครับ สูตรที่สองนะครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง บวกหลักพันสองครั้งบวกหลักร้อยหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่สี่สองครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่สี่สองครั้งแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวกสี่ แล้วก็บวกหนึ่งนะครับ อ่านะครับ อ้าว เรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ หก สามสิบแปดได้แปด เก้า หนึ่งได้เก้า หก สาม หก สองได้สอง แปด สองได้หก สาม สองได้หก ห้า หนึ่งได้ห้า นะครับ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหกเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหกเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกห้าเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกเจ็ดเป็นสี่สิบสามนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสามบวกสองก็ได้ห้า ห้าบวกสองก็ได้เจ็ดนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง หก หนึ่ง หก เก้า สอง แปด หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก สอง ได้สอง หก สอง ได้สอง หก บวก แปด เป็น สิบสี่ สิบสี่ บวก หก เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ บวก หก เป็น ยี่สิบหก ยี่สิบหก บวก สอง เป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวก สอง เป็น สามสิบ สามสิบ บวก หนึ่ง เป็น สามสิบเอ็ด นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หนึ่ง บวก สี่ ก็ได้ ห้า ห้า บวก หนึ่ง ก็ได้ หก นะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขห้าตัวเดียวนะครับ สองตัวล่างที่ออกก็คือ แปด ห้า นะครับ หลักหน่วยก็คือ ห้า สูตรสองสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรหน่วยล่างนะครับ ต้องหลักหน่วยเท่านั้นนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่ง หก สาม ได้แปด หก หนึ่ง ได้หก สอง สอง ได้สี่ สอง สอง ได้สี่ หนึ่ง สอง ได้สอง สาม หนึ่ง ได้สาม แปด บวก หก เป็น สิบสี่ สิบสี่ บวก สี่ เป็น สิบแปด สิบแปด บวก สี่ เป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง บวก สอง เป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวก สาม เป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด บวก เจ็ด เป็น สามสิบสี่ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สี่ บวก สอง ได้ หก หก บวก สอง ก็ได้ แปด นะครับ ต่อมาสูตรที่สอง สอง หนึ่ง ได้สอง หก สอง ได้สอง สอง หนึ่ง ได้สอง ห้า หนึ่ง ได้ห้า สี่ หนึ่ง ได้สี่ เจ็ด สอง ได้สี่ หก สอง ได้สอง นะครับ สอง บวก สอง ได้สี่ สี่ บวก สอง ก็ได้หก หก บวก ห้า เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวก สี่ เป็น สิบห้า สิบห้า บวก สี่ เป็น สิบเก้า สิบเก้า บวก สอง เป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวก หนึ่ง เป็น ยี่สิบสอง นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สอง บวก สี่ ได้ หก หก บวก หนึ่ง ก็ได้ เจ็ด นะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลข หก ตัวเดียวนะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือ ศูนย์ หก นะครับ หลักหน่วยก็คือ หก งวดต่อมานะครับ หนึ่ง สาม ได้สาม สาม หนึ่ง ได้สาม สาม สองได้หก แปด สองได้หก สอง สองได้สี่ หก หนึ่งได้หก สามบวกสามเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกเป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเจ็ดเป็นสามสิบห้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองก็ได้เก้า ต่อมาสูตรที่สอง สอง หนึ่งได้สอง สาม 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 สองได้หก สาม หนึ่งได้สาม หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง หก หนึ่งได้หก หก สองได้สอง หก สองได้สอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสามบวก สี่ก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปดนะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่ เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ สองตัวล่างที่ออกก็คือแปด เจ็ดนะครับ หลักหน่วยก็คือเจ็ด งวดต่อมานะครับ ห้า สาม สิบห้าได้ห้า หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง สาม สองได้หก ศูนย์ สองได้ศูนย์ ศูนย์ สองได้ศูนย์ เก้า หนึ่งได้เก้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้สองนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง สอง หนึ่งได้สอง หนึ่ง สองได้สอง สาม หนึ่งได้สาม สาม หนึ่งได้สาม หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง หก สองได้สอง สาม สองได้หก สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกหกเป็น สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ บวกสี่ก็ได้สี่ สี่บวกหนึ่งก็ได้ห้า ทั้งสองสูตรชนกันที่ เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ สองตัวล่างที่ออกก็คือสอง ศูนย์ หลักหน่วยก็คือศูนย์ อ่ะงวดต่อมาเลยนะครับ งวดต่อมา ห้า สามสิบห้าได้ห้า เก้าหนึ่งได้เก้า สามสองได้หก ห้าสองได้ศูนย์ สี่สองได้แปด เก้าหนึ่งได้เก้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวกเก้าเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่สิบสี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสองก็ได้แปด ต่อมาสูตรที่สอง ห้าหนึ่งห้า เก้าสองได้แปด สามหนึ่งได้สาม สามหนึ่งได้สาม สี่หนึ่งได้สี่ ศูนย์สองได้ศูนย์ สี่สองก็ได้แปด ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสามสิบสองนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสอง บวกสี่ก็ได้หก หกบวกหนึ่งก็ได้เจ็ดนะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขหกตัวเดียวนะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือ ศูนย์ หก นะครับ หลักหน่วยก็คือหก งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่ง ศูนย์ สาม ได้ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ได้เจ็ด สาม สอง ได้หก เก้า สอง ได้แปด สี่ สอง ได้แปด สาม หนึ่ง ได้สาม เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสามเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกเจ็ดเป็น สามสิบเก้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองก็ได้สาม ต่อมาสูตรที่สอง ห้า หนึ่งได้ห้า เจ็ด สองได้สี่ สาม หนึ่งได้สาม หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง เจ็ด หนึ่งได้เจ็ด เจ็ด สองได้สี่ สาม สองได้หก ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสามเป็น สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกเป็นสามสิบ สามสิบบวกหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่ง บวกสี่ก็ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งก็ได้หก ทั้งสองสูตรชนกันที่ เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ สองตัวล่างที่ออกก็คือเก้า หนึ่งนะครับหลักหน่วยก็คือหนึ่ง งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่ง สี่ สาม สิบสองได้สอง เก้า หนึ่งได้เก้า สอง สองได้สี่ สี่ สองได้แปด แปด สองได้หก ศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์นะครับ เก้าบวกสามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกเป็นสามสิบ อ่ะเอาใหม่นะครับ สี่ สาม สิบสองได้สองนะครับตัวนี้ก็คือสองนะครับไม่ใช่สาม สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเจ็ด ก็เป็น สามสิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหก บวกสองก็ได้แปด แปดบวกสองก็ได้ศูนย์นะครับ ต่อมาสูตรที่สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง เก้า สอง สอง สี่ หก สอง สอง เก้าบวกแปดเป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหกเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้าเป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสี่เป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกสองเป็นสี่สิบ สี่สิบบวกหนึ่งก็เป็นสี่สิบเอ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่งบวกสี่ก็ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งก็ได้หก ทั้งสองสูตรชนกันที่ เลขหกนะครับตัวเดียว สองตัวล่างที่ออกก็คือสอง หกนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ หลักหน่วยก็คือหก อ่ะทีนี้มาดูงวดนี้กันนะครับซึ่งเป็นงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิงหาคมนะครับสองห้าหกแปด มาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ สี่ สาม สิบสองได้สอง ห้า หนึ่งได้ห้า สาม สองได้หก สองสองได้สี่ เก้าสองได้แปด ห้าหนึ่งได้ห้า สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้าเป็นสามสิบ สามสิบบวกเจ็ดเป็นสามสิบเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ดนะครับ อีกครั้งนะครับ สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้าเป็นสามสิบ สามสิบบวกเจ็ดเป็นสามสิบเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ด บวกสองก็ได้เก้า บวกสองก็ได้หนึ่งนะครับ ต่อมาสูตรที่สองนะครับ สองหนึ่งสอง ห้าสองได้ศูนย์ สามหนึ่งได้สาม เจ็ดหนึ่งได้เจ็ด หนึ่งหนึ่งได้หนึ่ง สามสองได้หก สามสองได้หก สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหกเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งก็เป็นยี่สิบหก อีกครั้งนะครับ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหกเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบหกนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหก หกบวกสี่ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับ เห็นหรือยังครับตัวชน เห็นหรือยัง ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ ก็นี่คือ หลักหน่วยล่างนะครับสองสูตรชนตัวเดียวงวดนี้ชนที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ ก็ อาจจะ ไม่ตรงใจ ท่าน ผู้ชมบางท่าน แต่ก็อาจจะตรงใจ ท่านผู้ชมหลายๆท่าน นะครับ ก็ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ สวัสดีครับ